ได้ค่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หนูหยุดเหรอ พรุ่งนี้วันหยุดธนาคาร
ธนาคารก็หนูสาขาธนาคาร
อ๋อ
น้องก็หยุดตามธนาคาร
นี่ค่ะ
เยอะๆเซ็ตผมด้วยนะ ผมชี้ ใช่
ครับ
กินหมด
ฮะ
กินหมดปะ
ขอบคุณครับ
เห็นหน้าตัวเองค่ะ
เกี่ยวอะไร
มั่วมั่ว
ชาถ่ายรูปหน่อยเดกดเลยกดเลยกดเลยดิชากดเลย
ไปไหน
พี่ปุ้มถ่ายให้หน่อยนะ
ชามาตรงสว่างสว่างเลยเด
วันเดียว เนี่ยสว่างสุดแล้ว
อะไรไหม
ต้องรีบกลับเนาะ
กลับ
เดี๋ยวปุ้มถ่ายรูปให้หน่อย
รถติด
อ่ะเดี๋ยวเขา ไม่นี่ก็รถติดออกไปได้
ไม่เดี๋ยวมันจะติดตรงนี้
ไม่ติดไม่ติดเมื่อกี้เข้ามาไม่ติด
ก็รอให้มันหายติดก่อนไง
ไม่ไม่ไม่รอไม่ได้รอไม่ได้ มีภารกิจต้องทำต่อ
เอาเหรออะไรอ่ะ
อาร์ตถ่ายให้หน่อย จ้าคุณแม่แป๊บนึงนะคะ
มาไหม อะไรถ่ายวะ
จ้า